คำว่ารักที่ฉันพร่ำบอกเธอไป ฉันรู้ว่ามันไม่มีความหมายกับเธอ แต่เธอรู้ไหมฉันคิดมาก่อนคิดก่อนพูดมาเสมอ มันรู้สึกกับเธอจากหัวใจที่ฉันเก็บมันเอาไว้มันนานนานกับเธอมันคงไม่มีค่าไม่มีความหมายใดแต่กับฉันมันคือทั้งหมดของหัวใจที่ฉันมี ถึงแม้จะบอกเธอให้เร็วกว่านี้มันก็คงไม่มีค่าพอ แต่จะเขาที่เธอเฝ้ารอและทำให้เธอเปลี่ยนใจจากความรักครั้งก่อนขอให้เธอโชคดีรักไหนที่ให้เธอโบยบินได้ตามใจรักไหนที่ทำให้เธอมีความสุขสดใสไม่ว่าเธอจะเรียกรักนั้นว่าอะไร ฉันไม่มีความรักดีๆแบบนั้นให้เทียบกับใครคนนั้นไม่ได้เลยสักนิด ความรักที่ฝังติดอยู่ในใจฉันคือความรักไม่มีใครสักคนรักที่คอยดูแลเอาใจ แม้ผิดพลาดไม่เข้าใจกันแค่เพียงหนึ่งคนที่รักจะอดทนและทำความเข้าใจรักจะให้โอกาสคนที่เรารักเสมอรักจะไม่เคลาปันหัวใจมีใครอื่นไว้ปลอบใจยามเหงา รักหมายถึงจะรักกันแค่เพียงสองเรา จะไม่เอาใครคนไหนมาเป็นเพื่อนใจ ถ้าไม่ซึ้งในรักคนอย่างฉันไม่เป็นไรฉันจะไม่เก็บมันกลับไป แต่ฉันจะไม่ทิ้งให้เธอไว้และจะไม่เอารักนี้ไปให้ใครคนไหนฉันจะเก็บรักนี้ไว้เพื่อวันใดจะเห็นค่าแม้ผ่านเนิ่นนานในกาลเวลาเธอจะไม่หันมาใส่ใจยายดี ฉันจะเก็บรักครั้งนี้ไว้มันจะมีให้แค่เธอตลอดกาลขอให้เธอโชคดีรักไหนที่ให้เธอโบยบินได้ตามใจรักไหนที่ทำให้เธอมีความสุขสดใสไม่ว่าเธอจะเรียกรักนั้นว่าอะไรฉันไม่มีความรักดีๆแบบนั้นให้เทียบกับใครคนนั้นไม่ได้เลยสักนิดความรักที่ฝังติดอยู่ในใจฉันคือความรักไม่มีใครสักคนรักที่คอยดูแลเอาใจ แม้ผิดพลาดไม่เข้าใจกันแค่เพียงหนึ่งคนที่รักจะอดทนและทำความเข้าใจรักจะให้โอกาสคนที่เรารักเสมอรักจะไม่เคลาปันหัวใจมีใครอื่นไว้ปลอบใจยามเหงา รักหมายถึงจะรักกันแค่เพียงสองเรา จะไม่เอาใครคนไหนมาเป็นเพื่อนใจถ้าไม่ซึ้งในรักคนอย่างฉันไม่เป็นไรฉันจะไม่เก็บมันกลับไป แต่ฉันจะไม่ทิ้งให้เธอไว้และจะไม่เอารักนี้ไปให้ใครคนไหนฉันจะเก็บรักนี้ไว้เพื่อวันใดจะเห็นค่าแม้ผ่านนานนานในกาลเวลาเธอจะไม่หันมาใส่ใจยายดีถ้าไม่ซึ้งในรักคนอย่างฉันไม่เป็นไรฉันจะไม่เก็บมันกลับไป แต่ฉันจะไม่ทิ้งให้เธอไว้และจะไม่เอารักนี้ไปให้ใครคนไหนฉันจะเก็บรักนี้ไว้เพื่อวันใดจะเห็นค่าแม้ผ่านนานนานในกาลเวลาเธอจะไม่หันมาใส่ใจยายดี ฉันก็จะเก็บรักครั้งนี้ไว้ มีไว้ให้กับเธอคนเดียวถ้าเธอต้องการคำว่าตลอดกาลแบบจริงใจ